ค่ะและในช่วงแรกของรายการนะคะในช่วงกระจกธรรมนะคะคุณแม่วันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะมีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะวันนี้ก็จะเป็นคำถามทั่วๆไปที่เขียนกันเข้ามาแล้วก็ถามกันเข้ามาเริ่มจากคำถามแรกเลยนะคะคุณแม่เราสามารถอุทิศผลบุญย้อนหลังได้ไหมคะมีวิธีอุทิศผลบุญอย่างไรบ้าง
บุญไม่โมฆะค่ะ บุญที่ทำไปแล้วไม่มีบุญใดที่โมฆะแต่ต้องดูที่มาของบุญนะคะว่าเงินที่เราเอาไปทำบุญน่ะเงินเราบริสุทธิ์หรือเปล่า ทรัพย์ที่เราเอาไปทำมันบริสุทธิ์หรือเปล่า ผู้รับบริสุทธิ์แต่ผู้ให้ไม่บริสุทธิ์บุญตรงนี้ก็ส่งผลค่ะแต่น่าจะส่งผลไม่เร็วนะ ไม่เร็วแต่ถ้าทรัพย์บริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์ส่งผลเลยค่ะ
ค่ะ
บุญส่งผลเลย
ก็ถือว่าไม่มีโมฆะทำตอนไหน
ไม่มีโมฆะ
ได้ตลอดเวลา
ไม่โมฆะ
ค่ะ
แล้วเขาจะอธิษฐานกันทำไมบุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ
อ่า ค่ะ
ที่เขาอธิษฐานกันนี่ก็คือบุญไม่โมฆะ
เพราะฉะนั้นการอธิษฐานนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
โอ้มันเป็นเรื่องอยู่มันเป็นอยู่ในหนึ่งบุญนะหนึ่งบุญกิริยาที่เรียกว่า บุญกิริยา10ประการจากการอธิษฐาน
ค่ะ งั้นอยากให้คุณแม่เพิ่มพูดเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแล้วกันว่าเรื่องอธิษฐานบุญเนี่ยจะแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านยังไงว่าเมื่อเราทำบุญเสร็จแล้วเราจะอธิษฐานยังไงดีให้แบบว่ารู้สึกว่ามันสำลิดผลนะคะ
ของแม่ชีเลยนะคะพอ ทุกวันนี้ โชคดีค่ะเพราะว่าจัดการเจริญวิปัสสนากรรมฐานขึ้นก็มีพระสงฆ์วิปัสสนาจารย์ที่เดินทางมาสอน ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม แม่ชีก็ได้ให้ลูกมีโอกาสทำอาหารถวายพระ ทุกวันนะคะทุกวันในแต่ละวันท่านก็ รับประเคนอาหารเสร็จท่านก็จะถวายข้าวพระพุทธ
ค่ะ
เสร็จแล้วท่านก็ลาข้าวพระพุทธเพื่อที่จะฉัน เสร็จแล้วท่านก็เรียกให้เราตรวจน้ำ
ค่ะ
ในขณะที่ตรวจน้ำเนี่ยตอนที่ท่านยะถาแม่ชีก็ อุทิศให้กับพ่อแม่แม่ชี
ค่ะ
ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ที่แม่ชีนึกออก ตลอดจนมีน้ำลมไฟพระอาทิตย์พระจันทร์จน จบยะถาแล้ว พอท่านขึ้น สัพพโลหรือสัพพิติโยเนี่ยแม่ชีอธิษฐานว่าขอให้แม่ชีมีก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ขอให้ คุณวิเศษจากพรประเสริฐนี้เนี่ยจงส่งผลให้แม่ชี รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจธรรม
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่แม่ชีอธิษฐานตอนที่พระให้พร
ค่ะ
ถามว่าสำลิดผลไหมสำลิดผลค่ะ แต่นี้เวลาที่เราฟังพระให้พรโดยที่เราไม่เข้าใจภาษาบาลีให้เราอธิษฐานในใจว่าขอให้พรอันประเสริฐนี้จงส่งผลให้ อายุวันนะสุขะพละธนสารสมบัติจงเกิดขึ้นแก่เราเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ